โต้คลื่นพลังจักรวาล การยกระดับโลกสู่ความถี่มิติที่สูงขึ้น โลกกำลังเคลื่อนเข้าสู่ห้วงอวกาศแห่งจักรวาล ที่มีความถี่สูงขึ้นและสนามพลังงานใหม่ ในขณะที่เรากำลังเดินทางในดินแดนที่ไม่เคยมีใครรู้จักของโลกใหม่ New Earth พลังงานของดาวเคราะห์ได้มีคุณลักษณะที่เหนือจริงและแปลกประหลาด เปลี่ยนแปลงไปสู่ความถี่ที่สูงขึ้นในอัตราที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ผู้คนจำนวนมากที่กำลังยกระดับตนเองอย่างแข็งขัน กำลังพบว่าตนเองสับสน เนื่องจากสภาพแวดล้อมที่คุ้นเคยในความเป็นจริงของพวกเขาเริ่มเปลี่ยนแปลง บิดเบี้ยว แปรปรวน เลือนลาง และเปลี่ยนรูปไป พลังงานนี้ถ่ายทอดไปยังโครงข่ายแม่เหล็กของโลก โครงข่ายนี้เชื่อมต่อกับจิตสำนึกของเรา จิตสำนึกคือพลังงานและมันก็ส่งผลต่อโครงข่ายของแม่เหล็กโลกเช่นกัน โครงข่ายแม่เหล็กของโลกส่งผลต่อวิธีคิดของเรา ขณะนี้ สิ่งนี้กำลังเปิดทางให้ผู้ที่กำลังยกระดับสามารถคิดในระดับที่สูงขึ้นมาก ระบบเก่าๆกำลังพังทลาย สถาบันต่างๆกำลังสูญเสียการควบคุม การเปิดเผยข้อมูลต่างๆกำลังกระตุ้นให้เกิดการตื่นรู้ครั้งใหญ่ในระดับมวลรวม ในที่สุดมนุษยชาติกำลังวิวัฒนาการและปลดปล่อยตนเองออกจากพลังงานโลกเก่า การเปลี่ยนผ่านจากโลกเก่าไปสู่โลกใหม่เกี่ยวข้องกับการวิวัฒนาการจากโครงสร้างพื้นฐานคาร์บอนไปสู่โครงสร้างพื้นฐานคริสตัลจาก DNA 2 คู่สายไปสู่ DNA 12 สายที่ซับซ้อนและสมบูรณ์ยิ่งขึ้น การเปลี่ยนแปลงนี้รวมถึงการเปลี่ยนแปลงจากร่างกายที่ต้องตายไปสู่กายแสงที่เรืองรอง สำหรับเหล่า starseed การจุดไฟภายในขึ้นใหม่นั้น ต้องการการใคร่ครวญที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเกี่ยวกับวิธีการแสดงออกถึงตัวตนที่แท้จริงอย่างสร้างสรรค์ การระบุสิ่งที่จุดประกายความหลงใหล และความสุขอย่างแท้จริงเป็นสิ่งสำคัญในกระบวนการนี้ การยกระดับมุ่งเน้นไปที่เป้าหมายและความหลงใหลทำให้ตัวตนที่แท้จริงที่กำลังยกระดับ สามารถถูกมองเห็นและได้ยิน แสดงออกถึงธรรมชาติที่แท้จริงของการยกระดับอย่างมีสติ การก้าวออกจากเขตของความสบายที่หยุดนิ่งเพื่อเปิดรับการเปลี่ยนแปลงของโลกใหม่ ล้วนเป็นขั้นตอนสำคัญในการเดินทางสู่การค้นพบตนเองอย่างมีสติ และการเติบโตในการยกระดับนี้ การอนุญาตให้ตนเองปล่อยวางความกังวลตลอดเวลา เกี่ยวกับสิ่งที่ผู้อื่นอาจคิดและรู้สึก โดยมุ่งเน้นไปที่การเชื่อมต่อกับแสงสว่างที่ขยายตัวของตนเอง การเปลี่ยนกรอบความคิดจากความกลัวไปสู่ความไว้วางใจและความรัก จะช่วยกระตุ้นความรู้สึกถึงเป้าหมายและความสมหวังขึ้นมาใหม่ ในกระบวนการค้นพบตนเองนี้ อาจจำเป็นต้องตระหนักถึงและปลดปล่อยพลังงานเชิงลบถึงความไม่เมตตาที่ตกค้างจากผู้อื่น การปล่อยวางความสัมพันธ์และอิทธิพลที่ล้าสมัย จะสร้างพื้นที่สำหรับพลังงานบวกและการเติบโตในชีวิต การให้ความสำคัญกับการดูแลตนเองและการอยู่ท่ามกลางพลังงานที่สนับสนุนและยกระดับจิตใจ เป็นสิ่งที่จำเป็นในการเดินทางสู่การจุดไฟภายในขึ้นใหม่ และการใช้ชีวิตอย่างแท้จริง ในปัจจุบัน ความถี่มหาศาลและรหัสการสั่นสะเทือนสูงกำลังเข้าสู่โลก นำไปสู่การตื่นรู้และการเปิดใช้งานตัวตนที่สูงขึ้น Higher Self ในวงกว้าง ผู้นำแห่งแสงกำลังได้รับรูปแบบการเยียวยาและข้อมูลใหม่ๆ ผู้เยียวยาทั่วโลกกำลังถูกเรียกให้มารับใช้ด้านมนุษยธรรม 2-3 สัปดาห์ข้างหน้าจะนำมาซึ่งข้อมูลเชิงลึกและการตระหนักรู้ที่สำคัญ ช่วยให้ทุกสิ่งเข้าที่เข้าทางอย่างเป็นธรรมชาติ ยุคแห่งความทุกข์ทรมานในพลังงานโลกเก่ากำลังจะสิ้นสุดลง โดยเริ่มต้นจากการเสริมพลังอำนาจในแต่ละบุคคล การเลือกวิถีการเป็นอยู่และการใช้ชีวิตที่แตกต่างออกไปอย่างมีสติในโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงนี้ พายุสุริยะซึ่งมีต้นกำเนิดจากดวงอาทิตย์ ปล่อยลมสุริยะความเร็วสูงออกมา พายุเหล่านี้ส่งผลกระทบต่อสนามแม่เหล็กโลก และสนามพลังงานของมนุษย์ มีอิทธิพลต่ออารมณ์ อุปกรณ์ไฟฟ้า และการรับรู้ทางจิตสำนึก ลมสุริยะนำพาอนุภาคพลังงานที่ทำปฏิกิริยากับสนามแม่เหล็กส่วนบุคคลของเรา ซึ่งอาจยกระดับการสั่นสะเทือนและจิตสำนึกของเราได้ พายุสุริยะสร้างประตูพลังงาน ที่กระตุ้นการถ่ายเทพลังงานอย่างรวดเร็วระหว่างมิติต่างๆมอบโอกาสสำหรับการตื่นรู้ทางจิตสำนึก การเพิ่มพูนสัญชาตญาณและการเติบโตทางจิตวิญญาณ นำไปสู่การรับรู้ที่สูงขึ้นประสบการณ์ทางจิต และความไวต่อการเปลี่ยนแปลงของพลังงานที่เพิ่มขึ้น บุคคลอาจมีลางสังหรณ์ที่ชัดเจนขึ้น ฝันที่แจ่มชัด หรือ สูญเสียความทรงจำชั่วขณะในช่วงเวลาเหล่านั้น ผลกระทบทั่วไปของพายุสุริยะได้แก่สัญชาตญาณที่เฉียบคมขึ้น การเกิดเหตุการณ์ที่สอดคล้องกัน Synchronicity รู้สึกถึงพลังงานรูปแบบการนอนที่ผิดปกติและความต้องการความสันโดษ บางคนรายงานว่ามีความสามารถทางจิตที่เพิ่มขึ้น การมองเห็นที่ชัดเจนขึ้นและการเชื่อมต่อที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นกับความรู้สากล เพื่อปรับตัวให้เข้ากับพลังงานที่สูงขึ้นนี้ แนะนำให้ปฏิบัติเช่นการทำสมาธิ การดื่มน้ำให้เพียงพอการอยู่กับธรรมชาติและการบริโภคอาหารที่มีการสั่นสะเทือนสูง การใส่ใจในกิจกรรมการดูแลตนเองการหลีกเลี่ยงสภาพแวดล้อมที่ไม่ดีต่อสุขภาพ การสร้างกระบวนทัศน์ใหม่ที่มีสติการพัฒนาความคิดที่เป็นจริงและเชิงบวก จะช่วยให้บุคคลที่กำลังยกระดับสามารถนำทางพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงของพายุสุริยะได้ ท้ายที่สุด ช่วงเวลาที่กิจกรรมสุริยะเพิ่มสูงขึ้นเหล่านี้ จะนำไปสู่การเร่งการยกระดับอย่างมหาศาลและการเชื่อมต่อกับสนามพลังงานสากล มอบข้อมูลเชิงลึกที่ชัดเจนปัญญาและโอกาสที่เพิ่มขึ้นสำหรับการวิวัฒนาการของการยกระดับ ในการเปลี่ยนแปลงของโลกในวิวัฒนาการขั้นต่อไปนี้ คุณสามารถคาดหวังได้ถึงความรู้สึกที่เป็นอิสระไร้ขีดจำกัดมีพลังงานและสอดคล้องพลังงานการสั่นสะเทือนที่สูงขึ้น ความฝันที่ชัดเจนการเปลี่ยนแปลงภายในอย่างรวดเร็ว การเปลี่ยนแปลงของเหตุการณ์อย่างกระทันหันและเป็นไปในทางบวกการเปิดเผยความชัดเจนการปลดปล่อยตัวตนในอดีตมากขึ้นการก้าวไปข้างหน้าการดึงดูดโอกาสใหม่ๆผลลัพธ์เชิงบวกความสอดคล้องและการแสดงออกถึงความอุดมสมบูรณ์ปาฏิหาริย์ที่หลั่งไหลเข้ามาการเปลี่ยนแปลงที่คาดไม่ถึงความก้าวหน้าการเฉลิมฉลองเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันพรและข่าวดี เมื่อ starseed ตื่นขึ้นและเริ่มเยียวยาหลังจากอยู่ในโหมดเอาชีวิตรอดมาหลายปี พวกเขาจะพัฒนาความต้องการความซื่อสัตย์และความจริงแท้ที่แข็งแกร่งและลึกซึ้ง เพื่อความรู้สึกปลอดภัยและการควบคุมระบบประสาท ซึ่งอาจใช้เวลาประมาณ 7-15 ปี ขึ้นอยู่กับระดับสติของแต่ละบุคคล พวกเขาต่อสู้อย่างหนักเพื่อทวงคืนพลังอำนาจโดยกำเนิด เพื่อมองเห็นและคิดอย่างชัดเจน เพื่อทำความเข้าใจตนเองและผู้อื่น เพื่อหลุดพ้นจากอดีตแห่งการตกเป็นทาส การเดินทางนั้นศักดิ์สิทธิ์และมีค่าใช้จ่ายสูงอย่างมาก ด้วยเหตุนี้หลายคนจึงไม่สามารถเลือกที่จะเสียเวลาอันมีค่าและพลังงานอันล้ำค่าของตนได้อีกต่อไป ผู้ที่กำลังยกระดับยังคงมุ่งมั่นต่อเป้าหมายการยกระดับและอดทนต่ออุปสรรคและความยากลำบาก ในไม่ช้าจะพบว่าตนเองรายล้อมไปด้วยความสุขที่แท้จริงมากขึ้น และเจริญงอกงามด้วยพรที่เพิ่งค้นพบ จงไว้วางใจในการเดินทางอย่างมีสตินี้ เพื่อยกระดับตนเอง จงยืนหยัดในความพยายามต่อไป เพราะรางวัลที่รออยู่ทำให้การเสียสละที่รับรู้ได้นั้นคุ้มค่า สร้างอนาคตที่เติมเต็มและมีความหมาย การเคลื่อนออกจากจุดสนใจที่ความผิดปกติภายนอก ผู้คนจำนวนมากในกลุ่มผู้ที่กำลังยกระดับได้เคลื่อนและกำลังเคลื่อนเข้าสู่เส้นเวลาไทม์ไลน์ที่สูงขึ้น เปลี่ยนแปลงไปสู่ความเป็นจริงใหม่ของโลก ด้วยความรักและการอุทิศตนในการรับใช้การยกระดับ แรงบันดาลใจจากแหล่งข้อมูลโดย Ascension Lightworker การเปลี่ยนมุมมองจากความกลัวไปสู่ความไว้วางใจและความรัก คือกุญแจสำคัญในการจุดประกาย เป้าหมาย และความสมหวังในชีวิตขึ้นใหม่ ปลดปล่อยตัวตนที่แท้จริงให้ปรากฏและเติบโตในยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้
ยิ่งใหญ่
ขอขอบคุณหัวใจทุกดวงที่สนับสนุน Fifth Element ด้วยดีเสมอมานะครับ
การตื่นรู้คือเข็มทิศนำทางสู่จิตวิญญาณเบิกบานสดใสดังใจคลื่นความถี่ปรับสมดุลใจ
ทั้งผู้ฟังที่น่ารักและผู้สนับสนุนทุกท่าน ไม่ว่าจะเปิดเผยตัวหรือไม่ก็ตาม
วางตัวตนไว้
ทุกกำลังใจ
ล้อมรวมเป็นหนึ่ง
ค้ำจุนให้เราได้สร้างสรรค์ต่อไป
สวัสดี
ขอบคุณจริงๆครับผม
รับสู่มิติ
ขอให้พลังแห่งความรัก แสงสว่าง และความสมบูรณ์ จงนำพาสิ่งที่ดีงามมาสู่ชีวิตทุกท่านนะครับ
ภายใน ยกระดับจิต
และรายละเอียดการสนับสนุน สามารถดูได้ที่ description ด้านล่างขอบคุณครับ
เชื่อมต่อพลัง สู่กระบวนการตื่นรู้ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดสิ่ง ที่เราอัปเดต เนื้อหาใหม่ๆ จากช่องเรานั้นพิเศษ สดใหม่จากวัดเอ็ด The Lightworkers